เดินไลฟ์สด <coughs> แต่ยายปาว่าวิวมันสวยนะคะคนนักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวนะ เพราะว่าวิวมันสวยมากๆ วิวแล้วก็บรรยากาศ แต่เสียทีลมแรงไปหน่อย แปลกนะเดือนเนี้ยลมแรงแรง ลมแรง อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ เย็นไม่เย็นก็ดูยายปาเหอะ เดี๋ยวจะกลับให้ดู อืม ลมแรงมากๆ ไม่มีที่นั่ง ต้องมายืนกลางแดด เป็นอารมณ์นะ ยืนที่ท่าเรือ ไปค่ะ เดินต่อ นะ โอ้ย ตะคริวจะกินมืออากาศมันเย็นนะ เดี๋ยวจะกลับกล้องก่อน กลับกล้องให้ชมบรรยากาศนะไม่ใช่อะไร อันนั้นเป็นอะไรเหมือนเสาเก่ามันหักเหรอ เหมือนเสาท่าเรือเก่ามันหักมันผุเขาเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้แถวนี้เขาก็มีที่นั่งเป็นแถวๆให้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะถังขยะนะคะ ถังขยะเป็นจุดสะอาดเลยพี่น้อง อันนี้ท่ารับจอดเรือนะคะ รับฝากเรืออะไรเงี้ย บ้านบ้านรับฝากเรือนี่พี่น้องนะคะ บ้านที่เขาอยู่เขาปล่อยให้คนเช่านะ มีมีมีที่หลับที่นอนอยู่ข้างบนด้วยนะ บางคนเขา ก็เป็นของเจ้าของอะไรเงี้ย บางทีก็เจ้าของเขาทำเอง อืม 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 เมื่อก่อนยายปา ก็จะมาเซฟฟี่อยู่แถวเนี้ยพี่น้อง ท่าเรือ ตั้งกล้อง อึ๊บ ตั้งกล้องดีๆก่อน ตั้งกล้องไว้พี่น้อง ผมเข้ายุ่งเหยิงเลย อืม เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะ อ่านก่อนอ่านข้อความก่อน เมื่อกี้มองไม่เห็นข้อความ เดี๋ยวไปตั้งกล้องดีๆก่อน อากาศเย็น นั่งอาบแดดข้างนอก